Never share your tears or communicate. Guess I'm just a playdate to you.
Ah, se não fosse esse teu gelo em pé.
ถ้ารู้ว่าเขาไม่รักอ่ะ ไม่ต้องทักไปหรอก บุกบ้านไปข่มขืนเลย จะยากอะไร ฝากไว้ให้เสพบักเปล่า
Give me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me.
น้องเป็นสาวอังกฤษน้องเป็นหิตที่ว่าน้องเป็นปานที่ น้องไปนอนอาบแดดหมดแต่หน่อยกัดแตดน้องก็เลยแซวี
นมใหญ่เด็กยานมกระดานสียังยืนอีดอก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 ดอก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 อวดอีดอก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 ก็แค่นมใหญ่ยังมาอวด
แตกชูวับชูวับลานลันลาชูวับชูวับลานลันลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์จึงได้ไปพบไปสบเจอ
ได้ข่าวว่าเลิกกันเหรอ สมน้ำหน้า ให้รักดีๆไม่เอา เสือกไปเอารักเน่าๆ <laughs> น่าสมเพช
นับจากนี้อีกพันปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานอน ซุน หงอ คง
โตเอา ไอ้โต เจอกูมึงเจอกู มึงโปเหรอโปเหรอ
พี่เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
หืมหืม
Lần này không còn tham mãi thì tao sẽ phải lấy đầu của mày.
ชอบว่ะ ความสัมพันธ์แบบญี่ปุ่น คาราคาซัง
Bam billy bam billy billy bam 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 billy bam billy billy bam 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 billy bam billy billy bam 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 billy bam billy bam billy bam billy billy bam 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 billy bam billy billy bam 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 billy bam billy billy bam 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 billy bam billy billy bam bam.